อิตายสะพะปานินางภู้ล่เรกตวาปารมีสาพะปโตสัมโถที่มตตะมังเอเตนนาสัจวาเจนะฮอนตุเตจะยมังคาลังจะยันตโตโที่ยามเลสักยานัง ทิวัตโนเอวังตวังวิชยนิชยานสุชยามังกาเลอปปราจิตปัลละ เกิเสปัทวิปภะเลอภิเสกเกปปุธานังอาคัตปโตปะโมติสุนังขาดตังสุมัฆาลังสุปปาตังสุหัทิตังสุกันโนสุมาหัวโตจะสุเยิงทงางพระมจาริสุป,ปาทาคินังกา ya kamang baca kamang bata kina kina mano kamang bani titean kina bata kina nikatawan narapanta te bata kine